คือตอนหลังใช่ป่ะโซเชียลก็จะแบบว่าหุยกูก็เรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่
การศึกษาดีทำไมทำอย่างนี้
เออ บางคนบอกนี่ถ้าเป็นฉันฉันยอมตายอย่างเงี้ยกูอยากจะรู้
พูดมาได้เนอะ
ถ้าเป็นฉันฉันยอมตายฉันไม่ยอมทำหรอกเออกูยอมอับอายขายขี้หน้าแต่กูขอมีชีวิตอยู่เออคือมันมีคำหนึ่งผู้กำกับอะถามกูเชอรี่เชอรี่คิดว่าเชอรี่สามารถเล่นเป็นคนบ้าที่
<laughs> มีชีวิตต่อ
น้ำตาไหลไปแต่หัวเราะไปได้ไหมมึงแล้วกูทำได้กูแบบ
พราวมาก แล้วซีนนั้นได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ และกูอ่ะจ้องต้องถือสมมุติว่าเป็นครีมนวดนมในหนังไม่ว่ากูจะอยู่ป่าถ้าสมมติเป็นมโนราอยู่กูก็จะต้องมีครีมนวดนมขึ้นมานะ
อยู่เขา ครับ ทา สวัสดีครับจานปอสิบแปดบวกวันนี้ของเราบอกเลยว่าที่สุดแล้ว ไม่รู้แล้วว่าจะมีคนอื่นมาแรงกว่านี้ไหมที่สุดแล้วจริงๆนะฮะพบกับเธอคนนี้เลยเชอรี่สามโคกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนจะมาเข้าเรื่องกันขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากันก่อนนะครับสถานที่ครับ
ใครคะ
Hops and Hope
อ่า อ่า
ร้านดี มีทุกอีเวนท์ที่คุณต้องการ
เธอฉันจะบอกนะว่า
ทำไมคะ
ฉันรู้สึกว่าร้านเนี้ยเครื่องดื่มแบบแปลกๆ
ทำไมอ่ะ
คือกินเข้าไปแค่แบบสี่สห้าแก้วเนี่ยกูภาพตัดเลย
โอ้ยแปลว่าของดี
ไปกินที่อื่นเนี่ยก็คือแบบว่าฉันจะต้องกินประมาณเจ็ดแปดฉันถึงตัดมาร้านนี้ครั้งแรกกินไปห้าเริ่มจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วตอนนี้
อ่า ตายแล้ว
อ่าหรือว่าเจ้าของร้านมึงจะอยากไล่กูกลับวะ
ไม่ใช่เจ้าของร้านอยากไล่หรอกเพราะว่าเชลซีแพ้ด้วยกันล่างร้องห่มร้องไห้ไปอ่ะ Hops and Hope นะมีทุกอีเวนต์มีทุกเครื่องดื่มมีทุกเมนูอาหารอร่อยๆและ เสื้อยืดเทนนี่ใส่แล้วดีเหมือนมีเทนนิสันยืนอยู่ข้างๆดีไหมผู้ชายอบอุ่น
มายืนอยู่ข้าง
ยืนอยู่ข้างๆอยากให้ทำอะไรก็ทำจ่ายตังค์ให้ด้วย
ๆว่า ถอดถอดดีกว่า
ถอดเลย
ถอดเสื้อ
ถอดอ่ะถอดเลย
แทนนี่วันนี้ไม่ได้ใส่เทนนี่มาเทนนี่ก็มีเธอก็มีใส่เทนนี่
อ๋อ อ่ะ เอางี้ ก่อนจะเข้าอยากให้ทุกคนดูดูเสื้อผ้าอันนี้คือเกิดอะไรขึ้นกับเสื้อครับเกิดอะไรขึ้น่
อะไรอ่ะ ไม ป้าบอกแม่ว่าคือเรามาถ่ายรายการ YouTube
ครับผม
แม่ไม่ต้องใส่เสื้อบอลก็ได้
อ๋อ
แล้วก็คืออย่าแหวกกลางนะเดี๋ยวมันจะแบบติดเหลืองอย่าผ่าเลอะเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยฉลุมาเห็นร่องร่องอกปะ
อ๋อ อ๋อ เออ อ๋อ ไม่เห็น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 
ร่องบนไม่เห็นนี่
ไม่เห็นแล้วเกิดอะไรขึ้นที่มีรูโผล่มาตรงระหว่างนั้น
มันต้องหายใจนิดนึง
อ๋อน้องเขาอึดอัด
อืม อืม
อ๋อโอ้โห
ต้องหายใจนิดนึง
อย่างแรกเลยอยากจะถามพี่เชอร์ก่อนเลย
มึงเรียกกูพี่เหรอ
อ่ะคุณคุณเชอร์ก่อนเลย
มึงเรียกกูคุณเหรอ
เรียกเชอร์แล้วเรียกเชอร์แล้วอยากถามเชอร์ก่อนเลยว่าเข้าวงการมายังไงไม่เอาเพราะ
อ๋อ โอเค เอาวงการไหน
วงการอ่าวงการแรกสุดเลยวงการบันเทิง
เริ่มแรกเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดง
อ่า
ตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วคราวนี้พอตอนเรียนมหาลัยตอนประมาณ
ครับ ครับผม
สิบแปด สิบเก้า อย่างเงี้ยเราก็
กำลังแบบเฟชชี่เลย
เฟรชชี่แต่ว่าเราเรียนที่นครปฐมคือเรียนศิลปากรพอปิดเทอมเนี่ยเราก็เข้ามากรุงเทพมาสมัครนักแสดงตัวประกอบต่างๆตามโมเดลลิ่ง
อ๋อเป็นเอ็กซ์ตร้าอะไรพวกนี้
ใช่ก็ได้เป็น extra เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตอนอายุประมาณยี่สิบตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่แหละได้ถ่ายแบบเซ็กซี่เขามาต่อให้ถ่ายชุดว่ายน้ำแบบแนวน่ารักแนวแบบ
อืม ช่วงนั้นนี่คือแบบบิกินี่ธรรมดาหรือว่าไง
ตอนนั้นมีบิกินี่มีกางเก
อ่า
ง มีมีเสื้อคลุมแต่ว่าข้างในเป็นบิกินี่นะอะไรเงี้ยเป็นหนังสือเมื่อก่อนจะมีหนังสือที่แถมซีดีอ่ะ
อ่า อ่ะโอเคโอเค
อ่านะคะก็จะเป็นหนังสือเล็กเล็กเรียกชื่อว่า ไอ เอ็น จี
ไอ เอ็น จี
เอออันนั้นก็จะเป็นครั้งแรกที่เอาส้นตีนเนี่ยเข้ามาแตะในวงการเซ็กซี่
อ่ะ อ๋อโอเคโอเค
เออ
กูก็งงเอาส้นตีนไปทำอะไรวะอ๋อโอเค
แล้วคราวนี้พอเรียนจบแม่งมีแบบเหมือนทางแยกเว้ยคือกูเนี่ยกูได้ไหม
อืม กูเลยอ่ะอยากเรียกอะไรก็เรียกไปเลย
เออ มึงก็เรียกกูกูมึงกับกูนะ
อ่ะได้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 อ่ะแล้วจากนั้นยังไงต่อพอยี่สิบแล้ว
พอยี่สิบแล้วใช่ป่ะจริงๆอ่ะแม่งกูได้ทุนไปเรียนต่ออิหร่าน
คือต้องบอกงี้คุณเรียนเก่งมากถูกปะ
ก็เกียรตินิยมอันดับสอง
นี่
แต่ถ้าสมมติว่ากูเลือกเวนั้นอะ
อ่า
กูจะต้องมาอยู่อิหร่านห้าปีแล้วก็เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เพราะกูเอกประวัติศาสตร์ก็จะเป็นทางนั้นเลย
เออ
อีกทางหนึ่งก็คือมาตามความฝันกูแค่ฝันว่ากูอยากเป็นนักแสดงมึงเคยเห็นดูละครอะไรเงี้ยที่จำไม่ได้หรอกว่าเขาชื่ออะไรในชีวิตจริงแต่สมมติเห็นป้าคนเนี้ยอ่าเดี๋ยวมาเป็นคนใช้เห็นคือฝันกูแค่นั้นเองไม่ได้อยากจะเป็นดาราอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
กูก็เลยเลือกที่จะมาเดินตามความฝัน
อืม
ปรากฏเดินตามความฝันยังแบบว่าเหมือนเตาะแต่ส้นตีนเหยียบประมาณ สามสี่ เก้า
อ่าป๊อแป๊ะแป๊ะเพิ่งขายตั้งในวงการ
คือกูไม่มีไข่
อ๋อตั้งไข่
กูเอาตรงอื่นได้ไหมมาตั้งเออ
ได้ครับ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 ได้
พูดได้ไหม
เชิญครับเชิญเลยครับอย่าพูดเลยพูดเลย
เออ พอกูเนี่ยเหมือนเอาหีมาตั้งในวงการ
อ่าโอเคสุดยอด
ได้แป๊บเดียวก็จะมีคนติดต่ออย่างแบบโมเดลลิ่งเดิมที่รู้ว่ากูถ่ายเซ็กซี่ได้
ทำไม อ่า
ก็มาติดต่อเรื่องของการถ่ายเซ็กซี่ถ่ายแบบพวกแบบ
อ่า
คลิปถ่ายภาพของช่างภาพมือสมัครเล่นแล้วถ้าใครถ่ายบิกินี่ได้ตอนนั้นคนยังไม่ค่อยถ่ายบิกินี่เนี่ยกูเป็นแรกๆเลยอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งกูก็รับทริปถ่ายภาพของช่างภาพมือสมัครเล่นเนี่ยมันก็คือบิกินี่นะจะมีนูดบ้างเป็นนูดแบบมึงนึกออกแบบ
อือฮึ อืม
paint ตัวบ้างเอาใบไม้มาปิดมาบังเป็นแนวศิลปะ
อ่าแบบศิลปะศิลปะอ่าอ่าอ่า
ไอตอนแรกมันเริ่มอย่างนั้นพอกูรับงานมากๆกูรับงานวันหนึ่งอะสามสี่ทริปเริ่มแต่เก้าโมงเช้าแม่งถึงแบบประมาณสามทุ่มทุกวันคือสามทริปสามทริปคือแบบเงินมันหลั่งไหลแล้วตอนนั้นกูก็วัยละอ่อนเนาะแต่พอรับงานมากๆแล้วก็ไม่ได้มีผู้จัดการนะตอนนั้นอะกูรับงานเองกูอะไรยังไงเองแล้วก็มันจะมีงานที่เขาติดต่อมา
อืม อืม
แล้วกูก็บอกตรงว่ากูคงไม่ได้ละเอียดแบบเออเหมือนที่ทำทำมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่ได้ดูรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างเพิ่มเติมบ้าง
จริงๆอ่านก็ได้นะแต่มันเหนื่อยอะแค่ขี้เกียจอ่านแล้วก็เป็นโมเดลลิ่งมันต่อ
อ่า แล้วเราเด็กด้วยเราอยากทำงานแหละ
ใช่แล้วก็ตัดสินใจไปรับงานหนึ่งที่มันเป็นแบบโป๊เปลือยอนาจารอย่างภาพที่เป็นประวัติของกูอะไรอย่างเงี้ยนะเอออะไรทำอะไรกับการเห็นนั้น
อ่า อ่าผมเคยเห็นอยู่ผมเคยเห็นอยู่ อ่าก็ใช้ฝึกฝึกความอดทนตัวเอง
หัวมันไหมถามจริงตอนนั้นหัวมันไหม
อะไรนะ โมโหเขาเรียกว่าเปียก
คือเป็นคนผมมันอะไรเงี้ย
ไม่เปียกก็คือแบบฝนตกพอดีตอนนั้นแล้วหลังคารั่วอะไรอย่างนี้เออต่อต่อต่อมามาเข้าตรงถึงที่ว่าก็เลยต้องไปรับงานถ่ายระดับแบบเห็นไส้ติ่งเลย
เออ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  อ่ะ ก็ไม่ได้โทษใครหรอกก็คือถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยมึงกูโดนหลอกกูก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเอาเป็นว่าก็ตัดสินใจทำไปแล้วไม่ได้
อ่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยรู้ว่าเนื้องานมันเป็นแบบแบบเลเวลหนึ่งแต่พอไปถึงอะ
อืม อืม
แล้วมันมากกว่าที่คิดก็คือไม่ได้อยากทำแบบนั้นแต่ว่าต้องก็มันทำไปแล้วอะจบ
อืม แล้วเราปฏิเสธไม่ได้เหรออันนี้ขอขอถามหน่อย
ถ้ามึงจะให้กูเล่าละเอียดกูก็จะบอกว่าณตอนนั้นประมาณยี่สิบปีที่แล้วเนาะโซเชียลมันยังได้มี จี พี เอส โทรศัพท์แม่งได้แค่โทรเข้าโทรออก บี บี ยังไม่เกิด
อ่า
กูไปถ่ายสถานที่ถ่ายทำมันคือแบบต่างจังหวัด
อ่าฮะ
แล้วไปรถตู้ทีมงาน
อ๋อ
คนถ่ายแม่งเป็นต่างชาติแล้วก็คือเป็นคนชาติที่แบบโวยวายแบบแบบ aggressive มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
แล้วพอกูไปรู้ว่าเนื้องานอ่ะมันไม่ใช่แบบที่กูคิดอ่ะ
อืม
คือกูอยู่ในรีสอร์ทที่มันเป็นแบบทุ่งอ่ะเป็นจังหวัดหนึ่งที่มันจะเป็นทุ่งเป็นป่าอ้อยไปแล้วกูไปถึงตรงนั้นอ่ะอันนี้กูมาเล่าแล้วเออเหมือนจะขำแต่ว่าณตอนนั้นเอาง่ายๆพอไปถึงงานใช่ปะอ่ากูก็คิดว่ากูมาถ่ายแบบปกติกูก็แบบโพสโพสไปแล้วเขาก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ท่าโพสแบบนี้แล้วให้เอานั่นเอานี่เอาเสื้อผ้าออกไม่มีอะไรบังเลยกูบอกเฮ้ยกูไม่ได้ตกลงมาแบบนี้
อืม
มันก็เปิด reference ให้ดูนี่ต้องทำแบบนี้แหกแหวกอ่ามีท่าชิบหายส้นตีนอะไรเยอะแยะมากมาย
อ่า โอ้โหโอ้โห
กูก็เลยแบบไม่ทำอะไรเงี้ยมันก็เอาสัญญาคือกูอะเซ็น sign contract ไปแล้วสัญญามันเป็นภาษาอังกฤษซึ่งกูอ่านได้ไหมกูก็มีปัญญาจะอ่านได้แต่กูอ่านไหมกูเปล่า
ไม่ได้อ่าน
เพราะว่าโมเดลลิ่งบอกกูว่าก็เหมือนที่เคยทำทำมา
โอ้ยนี่ต้องโทษโมแล้วเนี่ยอันเนี้ย
แต่กูไม่เคยทำแบบเลเวลนั้นไง
อ่าไปเวแบบโหดโหดจัดขนาดนั้น
ปรากฏอะไอช่างภาพไอเจ้าของงานอะมันเอาแบบหนังสือสัญญาแล้วปาแม่งใส่หน้ากูแบบว่าเนี่ย you sign แล้ว
คือปลาอย่างนี้จริงๆเหรอ
โซโดนหน้าเลย
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่วางกับโต๊ะนะปลาอัดหน้าอย่างนี้เลยโอ้โห
อืม อันนี้ที่กูไม่เคยเล่าที่ไหนอะเพราะว่ากูอะเมื่อก่อนอะเวลาถูกสัมภาษณ์ใช่ป่ะแม่งกูยังแบบว่าเจ็บปวดในหัวใจอยู่แล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ยังกลัวอยู่แต่ตอนเนี้ยกูจะสี่สิบแล้วกูไม่ได้กลัวเหี้ยหาอะไรแล้วนึกออกปะแล้วกูก็มานั่งอ่านไอชิบหายคือกูมานั่งอ่านละเอียดนะว่ากูต้องทำอะไรบ้างโอเคโป๊เปื่อยอันนี้
อืม
basic กูไม่ได้ sign contract ว่าจะต้องมีการร่วมประเวณีร่วมเพศพืชอะไรกับใครแต่กู
อ่า
sign contract ไว้ว่ากูจะต้องมีคลิปในการแบบเยี่ยวอ่ะมึง
โอ้โหก็คือนั่งยองๆแล้วก็มีจัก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 
เออ ทำไมมึงรู้อ่ะ
กูดู <laughs> บ้ามันเป็นแบบแหมเขาก็ต้องเห็นกันบ้างในหนัง reference ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
มึงดู
ดูญี่ปุ่นดูของญี่ปุ่นดูของญี่ปุ่น
เออ เออเออนั่นแหละกู sign contract ไว้แค่นี้โอเคกูไม่นั่งคิดเฮียถ้ากูไม่ทำข้อที่หนึ่งไอโดนข่มขืนนะกูพูดตรงนะมันก็เจ็บปวดแหละแต่มันไม่เท่าไหร่ถ้าแม่งฆ่ากูตายตรงนั้นอะมึงนึกออกปะ
อืม ทำแม่งซ้อมทำร้ายร่างกายอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะมันก็แบบโอ้โหน่ากลัว
แล้วแบบถ่ายรูปกูเสร็จก็ฆ่ากูตายแล้วหมกป่าอยู่นั้นคือกูไปทำงานกูไม่ได้มีแบบใครมึงคือตอนนั้นไม่ได้แบบไม่ได้มีแฟนไม่ไม่ได้แบบกูจะต้องโทรบอกเพื่อนไหมเฮ้ยเพื่อนกูไปทำงานที่นี่นะกูเปล่านะกูก็ทำงานของกูไปใช่ปะไม่มีใครรู้เลยว่ากูอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
ยกเว้นอีโมเดลลิ่งอีช่างแต่งหน้าหรือคนที่อยู่ตรงนั้นแล้วถ้ามันเป็นพวกเดียวกันอะมึงหรือกูโทรมาหาโมเดลลิ่งไม่รับสายกูเลยค่ะในระหว่างนั้นกูก็จะมาพยายามมาดีลกับอีเจ้าของงานบอกว่า เหมือนบอกเขาไปตามความจริงว่าคือฉันไม่รู้จริงๆว่าคอนเซปต์งานมันเป็นแบบนี้ฉันแบบขอโทษคือแบบเอาอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยคือไม่ต้องถึงขนาดนั้นได้ไหมพยายามจะต่อรองมันทำไงกับกูปะอ่ะมึงเป็นกูนะนี่คอมเปิดเลยใช่ไหมเลยไหมอ่ะนั่งคุยเออมันอะจิกหัวกูอย่างนี้เว้ยแล้วเข้าไปบอกว่ามึงต้องทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม ต่อรอง อ่าหนูหนูเป็นเป็นเชอรี่เป็นเชอรี่ โอ้โหคือจอจอคอมอย่างนี้เลย
เออแล้วก็จิกคอกูไว้อย่างเงี้ย
อ่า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 
เธอต้องทำแบบนี้อ่ะ
มันมันโหดจังวะนะฝรั่งอายุ
ไม่ใช่ฝรั่งมันมีชาติหนึ่งที่มันจะโหดๆอะไรแบบ
โอ้โหมันก็
เออแล้วมึงคิดว่ากูจะต้องทำยังไงเนี่ยในสถานการณ์งั้นกูอะคิดแล้วว่าถ้ากูแบบแอบหนีออกมาไอสัตว์ที่ผ่านมาสิบโลแม่งเป็นป่าอ้อยป่าข้าวโพดกูก็เลยตัดสินใจทำแม่งไปคือตอนหลังใช่ป่ะโซเชียลก็จะแบบว่าหุยกูก็เรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่
อืม เออ การศึกษาดีทำไมทำอย่างนี้
เออ บางคนบอกนี่ถ้าเป็นฉันฉันยอมตายอย่างเงี้ยกูอยากจะรู้
พูดมาได้เนอะ
ถ้าเป็นฉันฉันยอมตายฉันไม่ยอมทำหรอกอับอายขายขี้หน้าเออกูยอมอับอายขายขี้หน้าแต่กูขอมีชีวิตอยู่เออ
<laughs> มีชีวิตต่อ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการต่อไปยังมีความสุขกับชีวิตต่อ
ได้มีโอกาสใหม่กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยตัดสินใจอย่างนั้น
อืมเฮ้ยผมว่า ผมว่าเชอพูดดีนะคือในสถานการณ์นั้นๆเราเราเป็นคนนอกเราวิจารณ์ใครก็ได้
แล้วมึงถ้ามึงเป็นชะนีอ่ะ
อืม
มึงเจอแบบกูอ่ะมึงจะยอมทำหรือมึงจะยอมตาย
ไอ้พูดว่าเอาตายอมตายเนี่ยมันมันพูดได้แหละมันไม่เคยเจอ
อืม มึงกูว่านะจริงๆอะคนเราทุกคนอะมันจะมีถ้าไม่ใช่คนที่แบบจิตเศร้าหมองแล้วอยากจะ commit suicide อะไรขึ้นมาจริงๆนะ
อ่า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 
คนปกติธรรมดามันมีสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอด
ใช่
ถึงต่อให้คนที่แบบว่า commit suicide สมมติผูกคอหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ในนาทีที่แบบมันจะไปแล้วจริงๆอ่ะมันยังต้องดิ้นต้องอะไรยังไงเลยอะไรเงี้ยกูก็เลยเลือกแบบนั้นและสุดท้ายก็
อืม อืมอืมอืม
มีแต่คนบอกเฮ้ยไม่เป็นไรงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
แต่โลกเรามีอินเทอร์เน็ต
งานต่างประเทศไม่มีในไทยล่ะไอสัตว์ มีทั่วโลกค่ะ
<laughs> ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่กูก็พูดเลยคนก็มารีแบบมึงไม่ลืมกูสักทีหน้ากูไปใน
ครับผม
episode ไหนแล้วกูพูดตรงๆทุกวันเนี้ยที่กูทำหน้าเนี่ยนะคือกูไม่ได้หนีอดีตกูรู้อดีตกูเป็นยังไงคนก็จำกูได้แต่เงี้ยมึงยังก็อุตส่าห์จำกูได้เลยนะกูกลับไปดูหน้ากูในอดีตกูยังจำกูกูไม่ได้เลยนะ
<laughs> อย่างเงี้ย
เหมือนกูเดินจากแบบชลบุรีอ่ะแล้วกูตอนนี้กูมาอยู่แบบว่าประมาณนครศรีธรรมราชแล้วอ่ะ
อ๋อลงใต้เหรอ
ไอสัตว์ ก็คืออย่างนี้นะปอ
<laughs> อ่าจัดไปฮะ
กูนะ
อืมไม่ต้องออกกันนะอยู่อยู่อย่างนี้เลยชอบเลยเออดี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 
พอหลัง คือ แม่งหลังจากเหตุการณ์นั้นใช่ป่ะ
อ่า
ตามดิวอ่ะมันต้องอยู่ตรงนั้นสามวันเป็นสามวันอันตรายที่กูทรมานมาก
อ่า อ่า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 ไม่ เริ่มเป็นเหน็บแล้ว <laughs> เริ่มเป็นเหน็บชาแล้ว
อะไรเปื้อนวะมึง
อะไรเปื้อนอันนี้น่าจะเป็น <laughs> น่าจะเป็นธรรมชาติ
เออ
เอออ่ะต่อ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 
กูก็อดทนสามวันแล้วก็อ่ะพอกลับมากรุงเทพเนี่ยกูปลอดภัยแล้ว
อ่า
กูก็โทรติดต่ออีโมเดลลิ่งเพิ่งจะรับสายกูเว้ย
โห
บอกเฮ้ยพี่ทำไมตรงนี้เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันสมัยนั้นแม่งไม่มีโหนกระแสสมัยนั้นแม่งไม่มีคือแบบคือกูก็กลัวไปหมดกูเพิ่งผ่านความที่แบบว่าหนึ่ง
เออ ความความน่ากลัวมาแหละ
เอาตัวรอดแล้วหนึ่ง สองคือกูอะไปถ่ายภาพอะไรที่กูไม่ได้รู้สึกแบบกูรู้สึกแย่กับตัวเองด้วยซ้ำไปมึง
ความ อ่าอับอายแหละอับอาย
คือแบบไอ้เรื่องแหกหีต่อหน้าใครอื่นใช่ปะคือมันต้องเป็นคนที่แบบว่าเอออยากจะแหกให้เขาดู
เรา อ่าก็คือคนที่เราชอบคนที่เรา happy กับเขา
เออ แต่นี่แหก
ใครก็ไม่รู้
เออฮะซึ่งแบบว่าไอสัตว์จะฆ่ากูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
บางคนบอกอุ้ยฝืนใจทำไมยิ้มไอ้เหี้ย
ไม่ยิ้มก็โดนมากระทืบสิครับ
ถ่ายรูปกูทำนั่นอย่างเงี้ยเหรอ
ถ่ายรูปจะร้องไห้อย่างเงี้ย
มันก็ให้เออกูมีร้องไห้มันก็ให้กูไปพักแล้วมันมันก็ให้เวลากูประมาณสิบห้านาทีถ้าไม่แบบหายแบบหน้าดีอะไรยังไงอย่างเงี้ย
หายเศร้าอ่ามันจะมันยังไง
มันก็บอกว่าเดี๋ยวคอยดู
โอ้โห
พอหลังจากนั้นปุ๊บอีโมเดลลิ่งก็ไม่รับผิดชอบหรืออะไรกูอะตัดสินใจกูจะไม่รับงานกับอีโมเดลลิ่งเฮี้ยนี่อีกกูจะแบบอืมใครมีอะไรมาให้อ่านกูจะอ่านสัญญาดีและกูอะรับงานน้อยลงเพื่อที่ว่าที่ผ่านมามันเกิดขึ้นเพราะว่ากูอะรับงานจน
อืม
overload
อ่าแล้วก็ไม่มีเวลาอ่าน
กูก็จะไม่แบบไม่ได้มีเวลาที่จะมาใส่ใจใน detail รายละเอียดหรือมาคิดว่าควรหรือไม่ควรหรือควรไว้ใจไม่ไว้ใจใครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  อ่า ครับ
กูก็เลยแบบอ่ะเปลี่ยนวิถีมา ได้หนึ่งเดือนมึงพยายามฟื้นฟูจิตใจตัวเองเดือนหนึ่งหลังจากนั้นนะมึงเอ้ยบอกเลยโซเชียลกระหึ่มถูกโพสใช่ป่ะแล้วก็ตอนนั้นกูเคยเล่นโฆษณา
อืม
แม่งก็ไปตั้งชื่อหัวกูไม่รู้ในไหนอะพันทิปหรือที่อะไรไม่รู้อะว่าแบบหลุดแล้วนางเอกนะโฆษณาแล้วก็เป็นรูปกูลิงก์ใดๆมึงเชื่อป่ะกูได้รับ forward mail ตอนนั้นเป็นเมลนะมาที่เมลกูเอง
โอ้โห อ่า
ด้วยรูปกูแล้วกูเห็นที่แบบรายชื่อที่มัน forward อะ เยอะมากเป็นร้อยมึงกูได้รับเมลอย่างนั้นวันละเป็นพันข้อความ
พันเลยเหรอโอ้โห
เออ forward รูปกูมาให้กูบ้างด่ากูบ้างอะไรเงี้ยและตอนนั้นในยุคนั้นนะกูยังเด็กอยู่แม่งกูอ่าน
โคตร toxic เออ
กูอ่านสมัยนั้นนะเว้ยมันยังไม่ได้มีการด่ากันแบบง่ายดายแบบว่าเออ Facebook คอมเมนต์ด่าคือบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะกูตั้งรับไม่ทันเลยมึงอย่าลืมว่ากูโตต่างจังหวัดสังคมต่างจังหวัดกับสังคมกรุงเทพแม่งต่างกัน
อ่า อ่าฮะ
กูอะโตมาโดยที่กูไม่ค่อยเจอคนเหี้ยมาก่อน
อ่า
แล้วเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยกูไปไม่เป็นเลยนะเว้ย
อืม
คือมารู้ตัวว่าตัวเองมีปัญหาทางสุขภาพจิตก็คือกูไปเซเว่นแล้วพอแบบเห็นคนมองอ่ะกูอาจจะสวยก็ได้หรือพนักงานเซเว่นก็ต้องมองลูกค้าเป็นปกติปะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ในความรู้สึกกูอ่ะกูเริ่มมือสั่นกูเริ่มแบบ
วิตกจริต
อีนี่หรือเปล่าวะที่ส่งข้อความมาด่ากูกูไม่รู้เลยว่าคนที่เดินผ่านกูแล้วมองกูคือจำกูได้แล้วก็ด่ากูหรือเปล่าหรือเหี้ยหาอะไรอ่ะ
อ๋อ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 
มันเกิดอาการทางร่างกายโดยการที่แบบมือกูเริ่มสั่นกูเริ่มหวาดระแวงกูเริ่มไปในที่ที่คนเยอะๆไม่ค่อยได้
ไม่ได้ อ่า
มันจะแบบหายใจค่อนข้างแบบถี่แบบ
อื้อหือเต็มที่เลย
อ่ะฮะ กูก็เลยขังตัวเองแม่งไว้ในห้องเพราะว่ารู้สึกปลอดภัย
อ๋อ
แล้วก็คือณตอนนั้นอะเงินที่ยังเก็บมามันก็ยังอยู่ได้แล้วกูยังไม่มี plan เลยว่าจะทำอะไรต่อหรือว่าจะยังไงกูแค่ไม่ออกจากห้องแล้วกูก็อ่านหนังสือนู่นนี่นั่นไปใช้ชีวิตอย่างนั้นประมาณแบบเดือนหนึ่งก็จะมีเพื่อนที่สนิท
อืม
เพื่อนก็แบบเออกูขอมาหามึงได้ไหมเออมาดิมาดิอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอมาหาเพื่อนบอกว่าอ่ะโอเคกูเข้าใจนะแต่จุดต่อไปอ่ะ ของการใช้ชีวิตคืออะไรวะมึงจะอยู่อย่างเงี้ยได้จนกระทั่งเงินมึงหมดสมมติว่าเงินมึงจะไม่หมดเลยมึงมีเงินเยอะมากมึงอยู่อย่างนี้ได้เลยทั้งชีวิตมึงอ่ะ
อืม อ่า อ่า
แล้วมึงจะใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยหรอมึงพักได้นะเว้ยแต่มึงต้องมี
อืม
limit time ให้ตัวเองว่าแล้วไงต่อตอนนั้นนะกูก็ไม่ได้แบบกูก็รู้แหละแต่กูก็ยังไม่รู้จะยังไงจนกระทั่งกูมาอ่านหนังสือเล่มนึงกูจำไม่ได้แล้วของใครมันเขียนเอาไว้ว่าการที่คนเกลียดเราอะหรือคนไม่ชอบเราอะอาจเป็นเพราะว่าเขาเห็นเราแค่มิตินั้นและเขาไม่ชอบ
อืม อืม
คนเราแม่งมีแสนล้านมิติในตัวเองคนที่เขาเกลียดเราเขาจะเห็นเราในมิติหนึ่งสิ่งนั้นเขาไม่ชอบ
อืม
ไม่ได้แปลว่าเขาเห็นเราทั้งหมดแล้วมาสรุป
อืม
คือเห็นตรงเนี้ยแล้วสรุปไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีเพราะว่าเราไปนั่งน้อยใจว่าทำไมมาด่ากูขนาดนี้แต่เขาเห็นมิตินั้นของเราไงอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บกูก็เลยใช้วิธีการนี้เว้ยกูมาเปิดรูปกูที่คนเขาแม่งส่งมา
อ่าฮะ
คืออย่างนี้มึง มึงอย่างนี้นะ
อืม
พอกูอ่ะถอดจิตของกูอ่ะ
โอ้
ออกมาว่าอ่ะเราไม่ใช่อีเชอรี่นะ
อ่า ตอนนี้ถอดเสื้อได้ไหม
ฮะ แล้วเราเป็นใครก็ไม่รู้แล้วมาลองมองรูปอีผู้หญิงคนนี้แล้วรู้สึกยังไง
อ่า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  ครับผมครับผม
กูก็รู้สึกว่าอุ้ยแรงอุ้ยน่าเกลียดอ่ะ
อืม อ่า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 
อันนี้คือเราถอดความเป็นตัวเองออกมาเลยนะ
อ่าอ่า ถอดแล้วถอดแล้ว
เราก็เลยรู้สึกว่า
ถอดแล้ว อ่ากูจะถอดเข้าตัวเองเลยเนี่ย
เราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ถูกไอสิ่งที่เราทำอ่ะมันยากที่จะให้คนมามองว่าดีผู้ชายก็มืองแล้วก็คือเงี่ยนผู้หญิงมองแล้วก็คือแบบว่า
อ ม ไม่ดี
ไม่ชอบอะไรยังไงอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้ก็เลยเริ่มกลับมาแบบ
เขาเรียกว่าฟื้นพลังใจอะไรอย่างเงี้ย
ถูกอะไรเงี้ยแต่ก็ไปหาพบ
จิตแพทย์อยู่
เออจิตแพทย์เพราะว่ากูไม่รู้ว่ามันคืออะไรสมัยก่อนมันไม่มีเรื่องแบบ
อ่ะแล้วหมอบอกว่าไงสรุป
เป็นการพูดคุยยังไม่ถึงขั้นแบบเคมีในสมองอะไรขนาดนั้นนะนะแล้วก็แบบ
แต่ก็เริ่มจิตใจพังๆอยู่เหมือนกัน
จิตใจพังแล้วก็พอหลังจากนั้นใช่ป่ะคือกูไม่แน่ใจเลยนะถามกูวันเนี้ยว่าทำไมกูถึงเล่นหนังอีโรติกเพราะหลังจากนั้นมากูได้ไปเล่นพี่หม่ำ
อืม อืม อืม
ไปขึ้นเวทีพี่หม่ำคราวนี้ดังกว่าเดิมเล่นหนัง
อืม อ่ากำเนิดเชอรี่สามโคกผมรู้ก็รู้จักจากเชอรี่เพราะว่าจากจากนั้นนะจากพี่หม่ำนะ
เออ แล้วคนก็ชอบถามกูว่าทำไมต้องสามโคกวะคือเวิร์กพอยต์อยู่ปทุมสามโคกเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี
ถ้าสมมุติไปถ่ายที่อยุธยาก็จะเป็น
อ่า เชเชอรี่บางปะอิน
อ่าอะไรอย่างงี้
เออและกูอ่ะไม่ได้คิดนะเพราะว่าซีนที่กูไปออกเนี่ยพี่หม่ำอ่ะมันเป็นซีนสั้นๆสั้นๆมากอะไรเงี้ยไปทะเลาะกับพี่มดหัวดันนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วก็มีแค่ช็อตเดียวว่าให้กูพูดว่ากูชื่อเชอรี่สามโคก
อืมกูอะไรเชอรี่สามโคกอ่า
เออ เสร็จปุ๊บอะมันมีแบบพอแบบดังด้วยเชอรี่สามโคกมาแล้วสักพักหนึ่งกูรู้สึกว่าทำงานอื่นแล้วเป็นเชอรี่น้ำตาลแดงได้ไหมหรือเป็นเชอรี่นั่นเชอรี่นี่เวลาอยู่ในข่าวแม่งเชอรี่ระดาภาหรือเชอรี่สามโคกคือต้องมีอีสามโคกเนี่ยมาติดกูก็เลยว่ากี่โคกก็ได้แล้วแต่ที่สบายใจ กูมีได้ทุกโคกเลยตอนนี้ แต่ตอนนี้ทุกคนน่ะก็จะมองให้ว่ากูเป็นเชอรี่เชลซี
อ่า
เอ ออ่ะเห็นเชลซีปะ
เห็นเห็น
เออเชลซีกูนะ
ไม่ใหญ่มากเลยเชลซีเนี่ย
อ่าใช่เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่อ่ะมึงเห็นใช่ปะ
อ่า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  สีเนื้อเลยเนี่ยเชลซีเนี่ยอ่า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 
เออ เออ
แล้วทำไมไปเล่นหนังอีโรติกอ่ะอันนี้ เป็นเจ้าแม่แผ่นหนังเลยเนี่ยฉายา
ก็กู กูเล่นเป็นร้อยเรื่องเลยนะมึง
มีเรื่องนึงผมประทับใจมาก
คือเรื่อง
กินนารี พุ่งตรงกูไม่รู้เรื่องเลยกูกรอเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยมันมีบทมันมีอะไรนะมึง
ผมไม่แคร์แล้วผมดูจากฉากนั้นเลยแล้วผมบอกเลยว่าถึงถึงจริง
หมายถึงว่าหนังอ่ะทั้งบททั้งภาพยนตร์มันถึง
การแสดงของคุณถึงมาก
ไอ้
ถึงเลยผมบอกเลย
แล้วคุณถึงไหม
ผมก็ถึงเช่นกัน <laughs> โอ้ถึงสวรรค์เลยครับผมบอกเลยเอาไหมว่าทำไมถึงมาเลือกแสดงหนังแผ่น
คุณถึงไหน คุณ เพราะว่ากูบอกแล้วว่ากูเป็นนักแสดงนะเว้ยมึงโอเคมันได้โอกาสจากพี่หม่ำมันได้เล่นโปแตกนู่นนี่นั่นแต่การที่กูไปณยุคนั้นเว้ยกูไม่มีภาพในอดีตแบบนั้นอะ
อืม
มันทำให้กูได้รับข้อจำกัดในการได้รับบทบาทอะไรเงี้ยจริงๆอีหนังแผ่นเนี่ยเขาก็ติดต่อกูมาตั้งนานแล้วแหละแต่กูไม่เคยรับจนกระทั่งพอมาวันหนึ่งอะติดต่อ
อ่า ร้อนเงินร้อนร้อนเงินไหม
อีสัตว์ ส้นตีนรู้กูได้ไงเนี่ย
ได้ อะไรนะ
ไม่พอจบแบบบางรักซอยเก้าหรือเงี้ยกูก็ไม่ค่อยจะได้โอกาสอื่นเท่าไหร่เพราะว่านะยุคนั้นนะต้องพูดจริงว่าวงการบันเทิงไทยก็ยังแคร์เรื่องภาพลักษณ์
อ่าฮะ
เออแล้วพอหนังอีโรติกติดต่อมาแล้วเรื่องแรกที่ติดต่อมาคือเขาคุยกับกูเรื่องบทคือ ขายฝัน
อ
คือเป็นอารมณ์หนังเกรดบีนะไม่ได้จะขายอีโรติกอยากให้กูเล่นเป็นคนบ้างคือแบบโอ้โห
ืม อ่า มันเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ท้าทายไง
เออเออหรืออะไรเงี้ย มากกู
งานท้าทายไง
กูไปสีเลยเหตุการณ์
อ๋อไปสีลม
เออฮะมั้งทุยส้นตีนดูว่าเกาหลีเขาทำกันยังไงพ่องอีสัตว์
ไปศรีธัญญา
ไปดูไปสังเกตการพอตกลงรับเล่นใช่ป่ะสมมติอีกอาทิตย์ถ่ายในอาทิตย์นั้นนี่กู keep character เลยกูไปแบบว่าอูกูคิดตามบทละคร
อ่า โอ้โหนี่คือทุ่มเทมากกับการแสดง
มากแต่พอไปถ่ายไอสัตว์คือมันมีคำหนึ่งผู้กำกับอะถามกูเชอรี่เชอรี่คิดว่าเชอรี่สามารถเล่นเป็นคนบ้าที่ น้ำตาไหลไปแต่หัวเราะไปได้ไหม
โอ้โหนี่คือท้าทายมาก
ไอ้มึง
โจ๊กเกอร์เลยโจ๊กเกอร์เลยเออ
กูนี่แบบโห keep character ไปตั้งแต่แบบเหมือนชาติที่แล้ว
คือคุณอินเลยคุณกำลังแบบฝังตัวเองเลยฝังตัวเองในบทบาทนั้นเลย
อ่าอ่า ถูก
อ่า
ปรากฏกูไปถ่ายฉากนั้นมึงแล้วกูทำได้กูแบบ
พราวมาก
กูแต่จริงๆมันต้องมีสองกล้องนะเวลาถ่ายทำอ่ะมันจะมีกล้องแคบกับกล้องกว้าง
อ่า กล้องหนึ่ง อ่าอ่าอ่า
ซึ่งถ้าต้องการแบบหัวเราะและเห็นว่าน้ำตาไหลไปด้วยมันก็ต้องเป็นกล้องแคบ
yeah
วันนั้นกล้องแคบแบตหมดก็เลยเป็นกว้างภาพที่เห็นคือเป็นกว้างๆเลยนะเป็นลานแล้วกูก็วิ่งไปวิ่งมาไม่ได้มีใครเห็นว่ากูร้องไห้ด้วยหรอก น้ำตากูที่ไหลออกมาเนี่ย คือไม่ได้มีใครเห็นไม่เป็นไรหรอกเชอเชอทำได้ดีมากใครจะเห็นไหมว่ากูทำดี
กูสาแสดงของออกมาปล่อยของออกมา
อ่ะไม่เป็นไรกูให้อภัยเดี๋ยวกูรอแบบเพิ่ม master แบบ
อ่าอ่าอ่า
ออกมาแล้วน่าจะดูดีไอ้เฮียกูว่านะกูเล่น
อ่าอ่า
love scene ไปแค่ประมาณหนึ่งฉากอะไรเงี้ยแต่ทำไมมัน rerun ในหนังนี่คือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในหนังอ่ะ
อ่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
กู มี rerun ในฉาก love scene ที่กูเล่นไปแค่ฉากเดียวเนี่ยประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โหไม่เกินครึ่งอย่างเนี้ย
อีก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่กูเนี่ยทำสมาธิก่อนเล่นอ่านบทเอ่อร้องไห้ไปได้น้ำตาไหลเอ
ร้องไห้หัวเราะไป
อ
สามสิบ
อ่า
แล้วซีนนั้นได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ แต่ว่านะตอนนั้นกูเด็กโอเค production อาจจะเล็กหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยมึงกูได้ฝึกความสามารถในความการแสดงกูเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ใช่มีแค่หนังแผ่นที่แบบเป็นแนวแบบเซ็กซี่นะเว้ยที่เป็นหนังแผ่นหนัง
อ่าเขาอาจจะไม่พร้อม
telemovie หนังเกรด
อ่า
บี ที่แบบเหมือนเขาไม่ได้มีเงินทุนจะทำหนังใหญ่แล้วก็งบมันไม่ได้พอที่จะทำละครอ่ะ
อืม
เขาก็มาทำหนังเกรด บี กันดาราดังๆอ่ะก็มาเล่นหนังแบบ
ไป
telemovie กันเยอะแต่ว่าไอ้อย่างของกูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมีฉาก love scene แต่บางบางเรื่องก็ไม่ได้มีฉาก love scene นะก็เป็น telemovie ปกติอะไรเงี้ย
อืม อืม
กูก็รับเล่นไปประมาณปีสองสองปี
สองปีนี่กี่เรื่อง
ร้อย
<laughs>
เพราะว่านะตอนนั้นอ่ะเธอบอกว่าได้ด้วยเหรอ มันไม่เหมือนหนังใหญ่หนังใหญ่ถ่ายกันเป็นเดือนแต่หนัง erotic หนังวี
อาทิตย์หนึ่งก็จบปะ
ซี ดี กูถ่ายสองวันสามวันก็จบบางเรื่องถ่ายวันเดียวยังจบเลยมึง คือตอนแรกๆเว้ยเขาถามว่ากูจะคิดตังยังไงกูคิดว่าถ้ากูคิดหลายเรื่องแล้วมันถ่ายหลายวันกูก็จะไม่คุ้มนึกออกปะ
<laughs> อ่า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 คุณเลยคิดรายชั่วโมงเด็
เออ กูก็เคยคิดเป็นคิวรายวันตอนแรกอะเรื่องนึงอะกูก็จะได้สามวัน
อ่า
มันก็แบบหลักแสนอยู่อะไรเงี้ยกูอ้านู่นนี่นั่นคือลูกค้าที่เป็นเจ้าของหนังเนี่ยเขาก็จะมีสปอนเซอร์เข้า
อ่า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  ครับ
และอีสปอนเซอร์เนี่ย request มาว่าในหนังต้องมีกูและกูอ่ะต้องต้องถือสมมุติว่าเป็นครีมนวดนม
อ่า
อ่าในหนังไม่ว่ากูจะอยู่ป่าถ้าสมมติเป็นโมโนลาอยู่กูก็จะต้องมีครีมนวดนมขึ้นมานะ
ดูเขา ครับ ทา ซึ่งละครคือพีเรียดละครเก่าเลย
อ่ะ อ่ะ
ไม่มีมือถือไม่ไม่มีอะไรเลยแต่ต้องมีครีมนวดนม
อ่ะฮะ มี กู ลูกค้าไงมึงเสร็จอุ้ยมีฉากหนึ่งเว้ยในฉากอะกูต้องอยู่หน้ากระจกเศร้าอยู่เพราะว่าเหมือนผัวไปมีคนอื่นแล้วก็ในขณะที่เศร้าแล้วหวีผมหยิบครีมนวดนมมาทาตัวเอง
อ่า ไม่ไม่ได้เชื่อมโยงกันเลย
มา เพลงต้องมา flashback ว่าผัวแบบเห็นผัวไปมีคนอื่นเศร้าร้องไห้น้ำตากูไหลแม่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 สักพักหนึ่งอ่ะเชอรี่หยิบครีมนวดนมมาลูกค้า กูเข้าใจทุกอย่างเรื่องของการ tie-in นะเว้ยแต่กูว่าเอาสักนิดนึงไหมให้มันเนียนสักนิดนึงไหม
เออ ให้ให้มันเชื่อมโยงกันนิดนึง
เออคือบางบางเรื่องนะเว้ยก่อนจะ love scene อ่ะกูนวดนมก่อนด้วยนะ
ฝั่งชายอ่ะเจอเจอครีมเข้าไปปุ๊บ
เออเออ เออเออเออ
ขมอะไรแบบนี้
มันไม่ได้ดูดจริงอะอย่างที่บอกว่าคือมึงต้องแยกนะเว้ยระหว่างหนัง erotic หนัง telemovie กับหนัง X คือหนัง X ก็คือเย็ดจริงไปเลยจบ
ครับผม
อันนั้นคือง่ายๆชัดเจนแต่หนัง
ครับผม
erotic เนี่ยมันก็เหมือนพวกหนังใหญ่ที่เป็นหนัง erotic ที่อยู่ในโรงถ้าจันดาราเนี่ย
อ่า อ่า
มึงคิดว่าดาราในจันดาราจะเย็ดกันจริงปะ
ไม่มีทาง
เพราะอะไรเพราะอะไร
มั้ง เพราะว่ามันโอ้โห
ฉากเหมือนเลยนะเว้ย
แต่กฎหมายปะหรือว่าไง
บท บทปากอะไรอย่างเงี้ยเลยเว้ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
แต่คราวนี้ข้อที่หนึ่งนะถ้าเรื่องของกฎหมาย
เออ
กฎหมายหนัง X ไม่ได้ถูกกฎหมายถ้าหนังไหนมีการเห็นอวัยวะเพศสอดใส่กัน
สอดใส่เข้าไปแล้วกัน
อันนั้นคือผิดกฎหมายอย่างแน่นอนแล้วมึงลองคิดดูว่าถ้ากูเย็บจริงอะ
ครับ อ่า
ทำไมมันไม่มีฉากว่าเห็นแบบกีกูกับกระดอของผู้ชายแม่งแบบ
สวบสวบสวบเข้ามาสวบกันสวบกันแบบนั้น
สวบกันเลยขนาดนั้น ถ้าสูถ่ายไปจริงๆแล้วกูเย็บจริงเนี่ยตรงนั้นมันคือซอสที่แบบว่าโอ้โห
มันจะต้องเห็น
อันนี้ประเด็นกูจะแยกแยกเป็นประเด็นในการ love scene ข้อที่หนึ่งผู้ชายที่มาแสดงกับกูในหนัง erotic นะ
ครับผม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นผู้ชาย
เรียกกูคุณแม่ การ save
ครับ
ชายและหญิงเอาเริ่มที่ผู้หญิงก่อนนะมันจะเอาเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือผ้า cotton บางๆหรือทิชชู่อ่านี่นะ
อ่าโปะเข้าไปอย่างเงี้ย
ปิด โปะเข้าไปแล้วก็แบ็กซีนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าแปะ
ปาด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 
อย่าว่าแต่เอาเข้าเลยเอาออกยังยากเลยครับนึกออกปะ
นี่ผู้หญิง
โอ้โห
ผู้ชายถุงเท้าไนล่อนที่แบบบางหน่อยอันนี้คือทั้งหมดของมึงเป็นดุ้นและมีไข่มึงเอาทั้งหมดน่ะถุงเท้าครอบไว้อะครอบยันไข่เสร็จปุ๊บอีแล็กซีนม้วนเมื่อกี้มัดมัด
อ่า ยันไข่เลย มัดไหน มัดไหน
มัดตั้งแต่โคนยันปลาย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นในจังหวะในการเข้าฉากอ่ะเขาจะ move ไม่ค่อยมาก
อ่า
move มากไม่ได้ลึงขนหายเจ็บ
เจ็บ